ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เรา มาทำบุญที่วัดนะครับผมปรากฏว่ามาเจอพี่เดือนนะครับผมเจเดือนร่างทรงปู่นะครับผมมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับผมครับเป็นแหล่งใหม่นะครับ FC เป็นสถานที่ใหม่นะครับผมนะฮะเรามาเจอโดยบังเอิญแล้วก็ พี่เดือนบอกว่าถูกเป็นประจำนะฮะบอกชาวบ้านแถวช่องแถวๆเนี้ยถูกเป็นประจำเป็นร่างทรงนะปู่มาลงประทับร่าง แล้วก็เขียนตัวเลขให้นะครับผมงวดที่แล้วนี่แตกทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัวเลยนะครับผม019กับ19เลยนะครับผมแล้วก็65นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพี่เดือนกันครับร่างทรงปู่ศรีสุโธนะครับว่า งวดนี้ปู่ให้ตัวไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านบ้างนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันโชควันลาภแล้วนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปสอบถามแนวทางกันครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะพี่เดือนบอกค่ะ
สวัสดี
อืม
ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าเข้าเมื่อกี้นะเข้าตลอดว่ากัน
ค่ะ เลขก็เข้าหลายงวดอยู่ แต่ว่าถ้าถามถึงตัวเจ้าของ คือบางทีบางครั้งเลขมันซื้อไม่ได้ ตรงเลขอั้นเลขกัน
อ๋อ อืม
ก็หาซื้อลอตเตอรี่อย่างงวดตะกี้นี้ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ใช่ไหม
เออ เออ
มันออก บน
เออ
เราก็จะไม่ได้
อืม
อืมอืมใช่
19 ค่ะ
โอ้ 19
อืม
ค่ะแต่ปู่จะ
อืม
ก็ถือว่าเข้า
ให้ เลขทั้งหมดอะเพื่อนจะให้เป็น09165คือเลข5ตัว เพื่อนบอ
เออ
อ๋อ
กว่าให้จับเอาเลขมันจะอยู่ในนั้น
เออ
09165
ใช่
ก็65นะครับเนาะ
ใช่65 แล้วก็019
เต็มๆเลย
เข้าทั้งสามตัวนะ
เข้า 3 ตัว3 ตัว2
อืมอืม
สามตัวสองตัวเข้าหมดเลย
ตัวบน แต่เราจะจับเอาแค่69กับ19 19ก็ไปซื้อลอตเตอรี่
อืม
อ
ค่ะ
ื
19ซื้อลอตเตอรี่
ม
แต่ทีนี้พอออก ข้างบนเนาะออกข้าง
อืม
ครับ
บน เราจะไม่ได้ลอตเตอรี่นี่ต้องได้ล่างอย่างเดียว
คือ
อืม
ก็ถือว่าเข้านะ 19 อืมก็
ถือว่าแม่นเนาะ
เข้า
ถือว่าแม่นอยู่นะคะ19แล้วก็65เข้าไหมคะเมื่อกี้
ค่ะ เข้าค่ะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อ
อ๋อแตกบนล่าง
19อย่างเดียว ค่ะ
แตกบน
อืม
อ่า
ล่างสามตัวด้วย
ค่ะ
เอามาจากปู่ย่าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือก็ไม่ได้อวดนะคะ แต่ว่าเป็นร่างของท่านพยายามที่จะขอ ก็คือจะขอวันพระนี่ไงเลข
โอ
อืมเพื่อจะมาผ่านท
ที่ได้งวด
้
รงเหรอคะ
ตะกี้นี้ค่ะ มาผ่านร่าง
อืม
ค่ะ
เป็น
เฉพาะ
เป็นร่างของ
ร่าง
วันพระ
ปู่
เป็นร่างของปู่
ใช่ ร่างปู่แล้วบางทีบาง
โอ้
อืม
ครั้งถ้าย่าจะลงก็คือนานๆทีนึงแต่ส่วนมากจะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นปู่ ส่วนมากปู่จะลงปู่ศรีสุโธเรา
อืม
แต่ว่าอันนี้ไม่ก็ใช้วิจารณญาณในการชมและพูด
ครับ
ค่ะ
คุยวันนี้เนาะ
ครับผมเป็นความเชื่อ
ความเชื่อ
เราก็ใช่เราก็ไม่ได้อวด
ส่วนบุคคล นะฮะ
บุคคล
แต่ว่าปู่เพื่อนอยู่แล้วเราก็มี
ครับ
องค์ปู่ย่านับถืออยู่
ครับ
ที่บ้านค่ะ
ค่ะ สอบถามหน่อยค่ะคือเวลา
ค่ะ
เราทำพิธีเหรอคะ
อันนี้ของงวดก่อนเด้ออันนี้ของงวดที่แล้วไม่ใช่งวดนี้นะคะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ งวดนี้ท่าน งวดนี้ <laughs> อันนี้ของงวดที่แล้วคือเอาให้ดูว่าเลข
โอ
อ๋
้
ค่ะงวดที่พูดเมื่อกี้นี้ที่มีเลข5ตัวนั่นคือเป็นของงวดที่ผ่านมางวดวันที่
อ
ครับ
2พฤษภา
ค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่า19มันไปตรงเลขดังเนาะ
อืม
ครับ
เราก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่เอาแล้วมันไม่ได้ถ้าลอตเตอรี่
อืม อืม
มันก็ต้องซื้อเลขที่เขาซื้อกันทั่วไป
ครับผม
ก็นี่ไงก็ไปซื้ออันนี้มันออกบนเราก็ไม่ได้
โอ
ค่ะ
ซื้อบัตรอย่างนี้ต้องออกล่างอย่างเดียว
้ ครับผม
ค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาเราขอปู่นี่เราต้องทำพิธีก่อนเพิ่นค่อยจะมาส่ง
ก็คือจะจุดธูป16ดอก
ค่ะ
ค่ะ จุดธูป16ดอกก็คือปู่ท่านก็จะคือท่านอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้วแต่เราก็ทำพิธีให้แบบว่าให้เกียรติท่านเวลาเราเชิญท่านลงค่ะก็
อืม ขอ อืมค่ะ ค่ะ
อืม
คือท่านก็จะมาอยู่ด้วยตลอด
อืม
ครับ
อย่างตอนเนี้ยถ้าถามว่าท่านอยู่ไหมก็อยู่
อา
อืม
ถ้าอยากรู้อะไรก็คือบางทีบางครั้งเราพูดไม่ได้ท่านก็ไม่ให้พูดอย่างนี้นะ
ครับผม
อื
เราก็จะไม่พูด
ม
อืม
บางครั้งเราบอกว่าพิธีต่างๆเราไม่ขอรับทำ ท่านก็จะประมาณว่าต้องเฮ็ดเหมือนมีอะไรมาพูดอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาประมาณนี้
ค่ะ
โอ
เหมือนได้ยินเสียงใช่
คือมัน
้
ไหม
ใช่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่เราไม่สามารถอธิบายได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ นอกจากที่ว่าเขามีร่างมีอะไรเหมือนกันเราจะคุยกันได้
อืมค่ะ
ครับ
ก็คืองวดนี้เพื่อนก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะก็อย่างที่พ่อ
เพิ่นเขียนให้เลยเหรอคะ
ไม่ตอนลำ
โอ
ตอนรำ
เมื่อวันที่ 9 ที่เป็นวันเกิดของหลวงปู่ทอง
้ ครับครับ
เพื่อนทำพิธีด้านหน้า
ค่ะ
อืม
ตอนที่ลำปู่เพื่อนก็ยกมือ
อืม
มีท่าประกอบ
โอ
ได้ตัวไหนครั้บผม
ก็เพื่อนก็ยกอย่างนี้เนาะ
สาม
ไหนคะ
ยกอย่างนี้แล้วก็ยกอย่างนี้ แล้วก็ยกอย่างนี้แล้วท่านก็บอกว่าท่านอยู่ตรงนี้มา324ปี
สี่
มันถึงเวลาแล้วที่ต้องสร้างคือบ่อสร้างตอนนี้เราจะสร้างตอนไหน
โอ
ประมาณนี้
้
324 ปีเลยเหรอคะ
ใช่
324ปี
จ้ะ แล้วท่านก็เหมือนประมาณว่า14บาดาลเนาะที่ท่านถามตอนท่าลำอ่ะเป็นแบบเนี้ย
อืม
14บาดาล
อืม
อืม
ก็คือเลขทั้งหมดมันจะมาอย่างนี้
14 ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือ
อืม อืม
จะตามนั้น
มาตรงหน้าขี้หน่อยแท้อีกแล้วเนี่ย
อืม
ว่าสิว่าซื้อได้นี่ตัวนี้
ค่ะ
หมู่บ้านแกนั่ง
<laughs> อดบ่ได้เนาะ
ขนลุกอยู่ด้านนี้
แกนั่งละ
เออ
<laughs> วูบวาบ
นาคีน้อยน่ะแกนั่ง
พูดมาก็คนหัวลุกสู้ๆ
ค่ะ
แล้วก้อนเมฆมันลอย
อยู่เนี่ย
เพราะท่านอยากสร้างแต่
มาเมื่อวานน่ะ
อืม
อืม
ร่างเนี่ยกำลังทรัพย์ที่จะเสี่ยงโชคนะมันน้อยก็เลยอยากจะแบบว่า
อืม
บอก FC ทุกคนเด้ออันนี้ก็คือมันเป็นแนวทาง
อืมใช่
ครับ
บอกเลยว่ามันเป็น
ใช่
อืม
แนวทาง
เป็น
แต่ว่า
แต่ที่ผ่านมาคือเข้าถ้าสมมุติอย่างท่านจะให้07คือ
อืม
โอ้
07จะเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ
เข้าตรงๆใช่ไหมคะถ้าให้
อย่างจะให้ที่ผ่านมาที่ร่างเคยถูกก็คือ เราขอท่านอยากทำพิธีอะไรเราขอ
อืมอืม
ท่านก็ให้ท่านให้คือเราจะแบบปู่ถ้าว่าเลขตัวนี้มันเข้าแน่ๆก็ขอให้ลูกนั้นมีนิมิตที่ดีเกิดขึ้นก็จะฝัน
อืม
อืม
เห็นงูเราก็มั่นใจเลย
อืม
งวดนี้ฝันยังคะ
มั่นใจ งวดนี้ก็คือฝันเห็นเด็กน้อย
ค่ะ
เด็กน้อยนั่งดูหนัง
อืม
2 คน
อืม
ค่ะ
ค่ะก็คือถ้าตีแล้วมันก็คืออย่างตัวเราตีเองเราก็จะตีเด็กก็คือ1
อื ม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วผู้หญิงก็4
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ แล้วเขานั่งอยู่ข้างหลังกี่คน
อืม
ก็2 คน
ก็สองอ่ะเออ
มันก็ตรงตัวเด็กเป็น 3
เออ
ตรง
ก็ได้
เออ
เออ
นั่นแหละ
เออ
มันก็ตรงอยู่แล้ว
สองสี่ก็ได้หนึ่ง
เออ
พูดแล้วก็ขนลุก
สี่ก็ได้
หนึ่งสี่ได้
อีก
เออมันตรง
สองสี่ได้
เออ
กันเนาะ
จ้ะ
อืม
แล้วตอนลำน่ะ
เออ
คือไป2 ที่เนาะก็คือท่านก็ขนลุกเลย
เว้ย
ท่านก็จะมาประมาณนี้
ขนลุกเลย
คนหัวลุก
จ้ะเหมือนกันคนหัวลุกหัวเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือว่า ก็สาธุเนาะถ้าสมมติว่าเลขตัวนี้
อืม
อืม
3 ตัวแตกในงวดนี้ก็ขอให้
อืม
FC ทุกคนก็คือร่วมถวายปัจจัยมาช่วยกับหลวงปู่เพื่อนก็จะ
อืมสร้างอะไรคะ
อ๋อ
สร้าง
เพิ่นจะสร้างอะไรนะ
ตอนนี้
เป็นหลังคาแล้วก็สร้างกุฏิที่พักสงฆ์ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
อืม อ๋อกุฏิใช่ไหม
อ
ใช่ค่ะ
ืม
อืม
เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาอาจจะมีพระมาพัก
อืม อืม
เพื่อนก็เตรียมไว้
อืม
เหมือนปู่ก็อยากให้สร้างโดยที่ว่าผ่านหลวงปู่ทอง
ใช่ อืม
ให้สร้างให้เฮ็ดให้ทำให้มันดี
อืม
ทีนี้ที่ก่อนที่จะได้เข้ามาอยู่ตรงนี้มันก็มีความฝันเกิดขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะฝันว่าไงคะ
ฝันว่ามีพญานาคมาหา เพื่อนเลื้อยมาหาเป็นองค์
ค่ะ
อืม
สีดำแต่ท่านไม่มีดวงตา
อื ม อ๋อ
ค่ะ
อืม
ก็พอดีไปงานบวชเนาะไปงานบวชแล้วก็กลับมาก็ตรงนี้มีวังนาคานี่ก็ว่าขากลับค่อยแวะมา
อืม อืม อืม
ขากลับก็ขับเลยไปแล้วนะย้อนคืน
เหรอ
อืม
มาอีกถอยหลังมาแล้วก็คือเข้ามาก็เห็นมีหลวงปู่อยู่องค์เดียวตอนนั้น
อ๋อ อืม
แต่จริงๆตอนนั้นมีพระ3 รูปแต่เราไม่รู้ก็เห็นว่ามีหลวงปู่ก็เลย
อืมอืม
มากราบหลวงปู่พอหลวงปู่พูดอะไรซึ่งมันอยู่ในใจเรา
อืม อืม
แล้วมันอยู่ในความฝันของเราตอนที่เราฝัน
ครับ
หลวงปู่ก็ว่าเนี่ยจะไปถวายดวงเนตรเอ้าคือมันตรงกับที่เราฝันเรายังไม่ได้คุยกับหลวงปู่แล้วไม่ได้รู้จักมาก่อน
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งอัศจรรย์แล้วหลวงปู่บอกว่าถ้าใครที่เข้ามาในนี้แล้วออกไปจะได้กลับมาอีก
อืม
ก็กลับไป กลับออกไปก็ได้ถูก07นั่นแหละ907 3 ตัว
อืม ภาพสามตัวนะ
ค่ะเลขเข้า3
อืม
ตัวงวดนั้น
อืมอืม
แต่คืออันนี้จะซื้อแค่2 ตัวเพราะมั่นใจว่าปู่ให้แต่ละครั้งจะเข้า2 ตัว3 ตัวก็คืออาจจะได้เป็นโต๊ดบางทีเราเลี้ยงเลขไม่ถูก
อ๋อ อืมอืม
เหมือนงวดที่วันที่2 พฤษภาคมคือเลี้ยงเลขไม่ถูกก็จะจับเอาแต่69แล้วก็ 19ก็คือจะมั่นใจแค่2
อืม อืม อืม
ตัวเพราะที่ผ่านมาที่ปู่ให้ก็จะ2 ตัวค่ะ3 ตัวนี่คือก็คือถ้าท่านจัดสร้างให้สำเร็จก็คือ
อ๋อ อืม อืม เน้นสองตัว
มันก็น่าจะ
อื
มาแนวนี้ค่ะเพราะตอนที่รำเสร็จนะเนาะ
ม
ท่านย้ำว่าท่านอยู่ตรงนี้มา324ปี
อืม
ค่ะเฉพาะวังนี้นะแต่วังอื่นเราก็บ่รู้แล้วบัดนี้
อืมใช่
ครับ 324ปี
ค่ะ
ก็ตัดสองตัวก็มีแค่นี้เอ้า ไม่เอาสองครั้งครับ
แต่ถ้าถามล่างจะมั่นใจ14ค่ะ
14วงเลย
ค่ะ มั่นใจ 14
ชอบ 14เป็นพิเศษ
อืม
14
ค่ะ
14 พิเศษ
นะครับ
อ๋อ
วงเลย
เพราะว่างวดนี้ถ้าซื้อก็คือกำลังทรัพย์เราน้อยเราอยากสร้างถ้าปู่แบบเหยียบให้ตัวนี้ก็คือขอเน้นเป็น14ใครถามก็จะ
อืม
อืม
บอกแต่14ดิ ไม่รู้เป็นไรมันติดไปแต่14อย่างเดียว
อืม <laughs>
จ้ะ
อื
อืม
แต่3
สงสัย
ม
ตัวบางทีบางครั้งล่างไม่มีดวงขนาดนั้นไงแต่ถ้าผู้อื่นเขา
อืม อืม
14
มีดวงเขาก็เราก็โปรดภัยไปให้คนอื่นเขา
ค่ะ
ใช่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 
ได้ถูก
คือ
ปู่ก็ให้มา
อืม
14เลยนะคะเน้น
สร้าง ค่ะ
อืม
มา
อืม14 เอาแค่นๆเลย
ครับ เอา
จ้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
จ้า
นะ
ครับเนาะ
ครับอืม
ครับเป็นโปรดใช้วิจารณญาณ
แต่ว่าที่อยู่ที่นี่แล้วก็ยังว่าปักใจเชื่อ100%เลย
ครับ
อืม เพราะว่า
ค่ะจะเป็นแนว
ก็เป็นแนวทางของ
ว่า ทำให้คลิปแรกนะครับเนาะก็ยังจำ
พี่เดือนนะครับผมเจ๊เดือนนะครับอันนี้เป็นร่างทรงปู่นะครับเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเข้ามาตลอดนะครับผม
เอาไปที่ครับแต่ตอนนั้นพอได้วง ว่า วงไว้ให้แล้วก็เน้นไป 14 นะครับ 4เลย
ทางช่องก็มีโอกาสได้ถ่ายทำเป็นครั้งแรกนะฮะ
4ครับ
ครับได้มาเจอกันที่วัดโดยบังเอิญนะครับ FC ครับผมแนวทางตัวเลขของพี่เดือนก็มี324กับ14นะครับผม
น้องของแม่
เน้นคือ14นะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารแนวทางใหม่ๆของทางช่องนะฮะ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ